เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2568 นายอามินทร์ มะยูโซ๊ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานเปิดงานวันคล้ายวันสถาปนากรมหม่อนไหม ภายใต้แนวคิดน้อมรำลึกพระมารดาแห่งไหมไทย เนื่องในโอกาสครบรอบ 16 ปี เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมด้วยผู้บริหารในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วมงาน ตลอดระยะเวลากว่า 10 ปีที่ผ่านมา กรมหม่อนไหมได้ดำเนินงานภายใต้ภารกิจสำคัญ เพื่อทำให้เกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมมีอาชีพ และรายได้ที่มั่นคง สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืนสอดคล้องกับยุทธศาสตร์เกษตรและสหกรณ์ระยะ 20 ปี และนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกร เสริมสร้างความมั่นคงในอาชีพเกษตรกรรม โดยใช้การตลาดนำการผลิต เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ยกระดับมาตรฐานสินค้า เพิ่มความสามารถในการแข่งขันด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม รวมทั้งสืบสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ครับวันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับของกรมหม่อนไหมนะครับภายใต้การกำกับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับคือการครบรอบปีที่16วันคล้ายวันสถาปนาของกรมหม่อนไหมนะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่ก็มีโอกาสได้มอบนโยบายนะครับอยากจริงๆจริงๆการดำเนินงานของกรมหม่อนไหมเนี่ยผมยอมรับว่าทำได้ดีมากนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเป็นอย่างมากนะครับวันนี้ก็ได้เห็น แนวทางการทำงานในปี 2569 นะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มศักยภาพของเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นการ มอบสิ่งต่างๆนะครับโดยเฉพาะ ต้นกล้าพันหม่อน
แล้วก็ไข่ไหมค่ะ
นะครับ กว่า2 ล้านต้นนะครับถ้าดูไม่ผิดเมื่อสักครู่ไม่ว่าจะเป็นไข่ไหมนะครับเรื่องของการยกระดับยกคุณภาพโดยเฉพาะในเรื่องของ ตรานกยูงพระราชทานนะครับเป็นสิ่งที่การันตีถึงคุณภาพของผ้าไหมไทย นะครับเมื่อสักครู่ก็ได้มอบนโยบายหลายๆด้านไปในส่วนของผมที่ได้มอบนโยบายไปเมื่อสักครู่นะครับก็อยากจะให้ขยายไปยังตลาดตะวันออกกลางนะครับโดยเฉพาะผ้าไหมเนี่ยเราต้องยอมรับว่า เป็นที่ชื่นชมเป็นที่ต้องการนะครับเนื่องจากกำลังการผลิตในปัจจุบันเนี่ยยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดนะครับเราสามารถผลิตได้200 กว่าเลยนะเมื่อสักครู่
2,000
2,000 ตันนะครับ ความต้องการของตลาดอยู่ประมาณ 5,000 ตันนะครับเราสามารถผลิตได้เพียง 2,000 ตันในขณะที่ความต้องการยังมีอีกเยอะนะครับก็ในเรื่องของตลาดตะวันออกกลางที่พูดไปเมื่อสักครู่ก็คงจะเป็นในเรื่องของ โลกมุสลิมนะครับที่ให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชอบเกี่ยวกับวงการผ้าไหมมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮิญาบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผ้าคลุมละหมาดนะครับซึ่งผ้าไหมเนี่ย ถือว่าเป็นอาภรณ์ของสตรี ในเรื่องของมุสลิมนะครับก็ให้การส่งเสริมไปในเรื่องนี้ครับก็จริงๆนะครับผมอยากจะเห็นผ้าไหมไทยเนี่ยประดับประดานะครับติด ไป ทุกๆผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแต่งกายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ c เซสซอรี่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารองเท้านะครับอยากให้มีผ้าไหมเป็นส่วนประกอบอยู่ในตรงนั้นด้วยส่วนตัวผมเองก็ชื่นชอบกระเป๋า ที่มีผ้าไหมไทยอยู่นะครับซึ่งผมมาจากจังหวัดนราธิวาสนะครับก็จะมีกลุ่มผ้ามีกลุ่มผลิตกระเป๋านะครับที่ทำจากเสื่อกระจูดแล้วก็ใช้ผ้าไหมไทยมาเป็นส่วนประกอบตรงนั้นนะครับก็อยากจะเห็น อยากจะเห็นเกษตรกรได้รับการส่งเสริมจากรัฐบาลในเรื่องของด้านนี้ครับในเรื่องของแฟชั่นต่างๆครับโดยเฉพาะเราประเทศไทยเราเองเนี่ยเราก็มี คนที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ อย่างลิซ่าแบล็คพิงค์อย่างเงี้ยเป็นคนไทยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งผมก็มั่นใจว่าท่าน ลิซ่าเองเขาก็รักประเทศไทยไม่ต่างจากพวกเราเลยนะครับก็เราควรจะส่งเสริมนะครับให้ brand ambassador ของแบรนด์ยี่ห้อต่างๆนะครับนำผ้าไทยมาส่งเสริมมามีส่วนร่วมในการผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าตัว เราส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงว่าปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทอผ้านะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวเส้นไหมเราสามารถจะทำเป็นนวัตกรรมอื่นๆได้ไม่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างพวกผ้าห่มเนาะผ้าห่มใยไหมนะคะเราสามารถที่จะพัฒนาขึ้นมาโดยใช้แผ่นใยไหมหรือทำเป็นมาสก์หน้าหรือแม้กระทั่งเป็นสบู่หรือนวัตกรรมอื่นๆนะคะก็ต้องบอกว่าโอกาสของหม่อนไหมนะคะในเรื่องของการเพิ่มมูลค่านอกจากคำว่าเส้นไหมแล้วทอผ้าแล้วเนี่ยเราสามารถ เสริมในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์อื่นๆได้มากมายเลยค่ะ ฝากยังเกษตรกรนะคะต้องบอกว่าสินค้าของด้านหม่อนไหมนะคะถือว่าเป็นสินค้าที่สามารถดำเนินงานได้ภายใต้การนโยบายนะคะตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้นะคะเพราะว่าตัว สินค้าด้านหม่อนไหมเองเนี่ยยังเป็นที่ต้องการของทางตลาด อย่างมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเส้นไหมอย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้นำเรียนนะคะว่าความต้องการเส้นไหมของเราเนี่ยยังมีอยู่อีกมากนะคะในขณะที่เราผลิตได้ไม่เพียงพอและโอกาสในเรื่องของผลิตภัณฑ์ไหมไม่ว่าจะเป็นรังไหมนะคะเราสามารถที่จะทำเป็นเรื่องของไปทำนวัตกรรมหรือผลิตภัณฑ์อื่นได้อีกมากมายนะคะซึ่งในส่วนของกรมหม่อนไหมเองเนี่ยเราก็ได้มีนโยบายในเรื่องของการเพิ่มนะคะเพิ่มเกษตรกรเพิ่มพื้นที่นะคะแล้วก็พัฒนาในเรื่องของพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์หม่อนพันธุ์ไหมนะคะที่จะ เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตทั้งด้านหม่อนและก็ไหมให้กับเกษตรกรค่ะรวมถึงที่ทางกรมเองเนี่ยนะคะเราก็ได้มีการแจกนะคะในการส่งเสริมในเรื่องของการแจกต้นหม่อนนะคะแล้วก็พันธุ์ไข่ไหมนะคะรวมถึงได้ร่วมมือกับทั้งไม่ว่าผู้ประกอบการทางด้านต่างๆนะคะในเรื่องของการที่จะสร้างโอกาสทางด้านการตลาดรวมถึงหน่วยงานทั้งภาคราชการภาคเอกชนนะคะ ทางมหาลัยต่างๆในเรื่องของงานวิจัยนะคะและตอนนี้เนี่ยเราขยาย ฐานในเรื่องของการผลิตโดยร่วมมือไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่เป็นนโยบายของทางท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะในการที่จะขับเคลื่อนงานภายใต้4กระทรวงที่ท่านได้กำกับดูแลค่ะณตอนนี้เราก็ให้ความร่วมมือในการทำงานร่วมกันมาโดยตลอดนะคะ